ขอโทษด้วยนะคะ ฉันลืมบอกไปอะค่ะว่าไม่ใส่ถั่ว อ๋อ เออ
ไม่เป็นไรนะ
ฉันขอโทษนะคะ คุณอย่าโกรธฉันเลยนะ
ไม่เป็นไร แค่นี้เอง กินได้ ผมว่าคุณทาสีแดงน่าจะสวยกว่านะ
ค่ะ ต่อไปฉันจะไม่ทาสีชมพูแล้วค่ะ ขอโทษนะคะ
เจน วันหยุดนี้เราไปเที่ยวบ้านเจนดีไหม
เออ ทำไม พี่ถึงอยากไปบ้านฉันล่ะคะ บ้านฉัน
เจนไม่อยากพาพี่ไปพบพี่สาวเจนเหรอ เจนเหลือพี่สาวแค่คนเดียวนะ พ่อแม่เจนก็เสียไปแล้ว
เปล่าเปล่าเปล่านะคะ คือ ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นค่ะ ก็ได้ค่ะ
ใกล้ถึงหรือยังอ่ะ
เออ ใกล้ใกล้ใกล้จะถึงแล้วค่ะ อีกนิดเดียวเองค่ะ เดี๋ยวฉันช่วยถือนะคะ ตามมาเลยค่ะ ค่อยๆเดินนะคะ พี่ดาวคะ ฉันกลับมาแล้วค่ะ พี่ดาวคะ ฉันกลับมาแล้วค่ะ
มาแล้วเหรอ เข้ามาข้างในก่อนสิ ข้างนอกแดดมันร้อน
ครับ
เดี๋ยวสองคนนั่งพักไปก่อนนะ เดี๋ยวพี่ไปทำกับข้าวให้กิน
เออ คุณนั่งพักตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันไปช่วยพี่ดาวทำกับข้าวก่อน คุณคะกับข้าวเสร็จ พี่คิวคะ พี่คิว พี่คิวคะ พี่คิว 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 พี่คิวไปไหนอะพี่คิว พี่คิว พี่คิวอย่าทิ้งเจนไปเลยนะคะพี่คิว
เจน เป็นอะไร
พี่ดาว พี่คิวทิ้งเจนไปแล้วอะ เจนยังดีไม่พอใช่ไหมคะ เจนทำผิดตรงไหนอะพี่ดาว
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ
นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว เธอจะให้ฉันหิวข้าวตายหรือไงเนี่ย ทำไมถึงเพิ่งกลับบ้าน
เออ พอดีหัวหน้าบังคับให้ทำโอทีอะค่ะ ฉันก็นึกว่าคุณสั่งอาหารมากินก่อนแล้ว
ถ้าฉันสั่งมากินเองเนี่ย ฉันจะมีเธอไว้ทำไมฮะ อ่ะ ยืนบื้ออยู่นั่นแหละ รีบไปทำอาหารให้ฉันกินสิ
ค่ะ
โอ้ย นี่ อีกไกลไหมเนี่ยกว่าจะถึงเนี่ย
เออ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ อยู่ตรงข้างหน้านี่เอง
เอาแล้วยืนบื้อทำไมอ่ะน้ำไม่สิ
ค่ะ
ร้อนก็ร้อนเนี่ย เดี๋ยวก่อน ฉันรู้นะว่าเธอฐานะไม่ดี แต่ก็ไม่คิดว่าจะจนขนาดนี้ไหม นี่มันโคตรยากจนเลยรู้ป่ะ ฉันว่าฉันกับเธอเนี่ย เราคงไปกันไม่รอดหรอก เธออยู่ของเธอไปเถอะ
พี่ขุนจะไปไหนคะ พี่ขุน
เจน พี่ดาว
พี่คิว พี่คิวไปไหนมา
นี่ไง พี่ไปซื้อของที่ตลาดมา เราจะได้ทำกับข้าวกินกันไง พี่ดาวจะได้กินของอร่อยๆด้วย แล้ว ร้องไห้กันทำไม
เจนก็นึกว่าพี่
นึกว่าอะไร พี่ไม่รู้หรอกนะ ว่าที่ผ่านมา เจนเจออะไรมาบ้าง แต่ว่าตอนนี้ เจนอยู่กับพี่ พี่ก็ต้องดูแลเจน ไม่ว่าเจนจะรวยหรือว่าจน พี่ก็รักเจนเสมอ เพราะพี่รักเจน ที่เจนเป็นเจน พี่ขอสัญญานะ สัญญาต่อหน้าพี่ดาวด้วยนะครับ ว่าต่อไปนี้ พี่จะดูแลปกป้อง ไม่ให้ใครมาทำร้ายหรือว่ารังแกเจนอีกเด็ดขาด แต่งงานกับพี่นะ
ขอบคุณนะคะ ที่พี่ดีกับเจนน่ะ
ไม่ต้องร้องแล้วนะ
คุณครับ คุณเข้าไปไม่ได้นะครับ ถ้าเจ้านายผมทราบเรื่องอ่ะผมต้องโดนว่าแน่
ฉันขอร้องแหละคุณ ให้ฉันเข้าไปหน่อยนะคะ
ผมมาต้องทำตามกฎของบริษัท ผมก็ลำบากใจอยู่เหมือนกัน
คุณคะ ฉันคุยธุระกับเขาเสร็จอ่ะ ฉันกลับเลยค่ะคุณ
พนักงานแผนกบอกว่าผู้จัดการคุณเขาไม่อยู่
นี่มีเรื่องอะไรกันเหรอ
สวัสดีครับเจ้านาย
คุณเป็นเจ้าของบริษัทที่นี่เหรอคะ คุณช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหมคะ คือฉันมีเรื่องด่วนต้องคุยกับพี่คุณค่ะ ให้ฉันเข้าไปหน่อยนะคะ
แล้วนี่คุณเป็นอะไรกับผู้จัดการคุณนะ
ฉันเป็นแฟนของพี่คุณค่ะ เราสองคนคบกันมา2 ปีแล้วค่ะ
แฟนผู้จัดการขุน ผู้จัดการขุนนี่เก็บความลับเก่งเลยนะครับ ผมไม่เคยรู้เลยนะว่าเขามีแฟนเนี่ย
คือ ฉันเป็นแม่ม่ายลูกติด เขาก็เลย ไม่อยากให้ใครรู้ค่ะ
แล้วนี่ คุณมีธุระอะไรทำไมไม่โทรหาเขาเลยล่ะ
คือ พอดีว่าแกบอกว่าแกไปดูงานที่ต่างจังหวัดค่ะ แล้วฉันโทรหาเขา เขาก็ไม่รับสายเลย ตอนนี้แม่ของฉันไม่สบายหนักมาก เข้าโรงพยาบาล และฉันต้องใช้เงินด่วน ตลอดระยะที่เราคบกันมา2 ปี เงินเดือนของฉันทุกบาททุกสตางค์ ก็มีที่เขาหมดเลยค่ะ โทรไปหาเขาก็ไม่รับ ไลน์ไปเขาก็ไม่ตอบ ฉันก็เลยต้องมาหาเขาที่นี่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวคุณตามผมมาแล้วกัน
ค่ะ
เชิญนั่งก่อนครับ
อ๋อ สบายจังเลยอ่ะ ที่รักถ้าคุณทำให้ผมมีความสุขนะ ผมจะให้เงินคุณซื้อรถนะ นี่50,000โอนให้แล้วนะ เอาไว้ไปซื้อกระเป๋าก่อน
แหมคุณเนี่ยใจดีกับฉันมากเลยนะคะ จากนี้ไปเนี่ยฉันอะ จะทำดีกับคุณให้มากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ที่รักเดี๋ยวผมขอรับสายนี้ก่อนนะ ฮัลโหลครับเจ้านาย
ผู้จัดการขุน คุณมาหาผมที่ห้องหน่อยสิ
ยังไปไม่ได้ครับตอนนี้ผมยังคุยธุระกับลูกค้าไม่เสร็จเลยอ่ะ
ผมให้เวลาคุณ10 นาที ถ้าคุณมาไม่ถึง คุณก็ลาออกไปเลย
ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมรีบไปครับ ที่รักรอผมอยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวผมรีบมานะ เจ้านายเรียกผมให้มาหาด่วนขนาดนี้เนี่ยมีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
ผู้หญิงคนนี้ คุณรู้จักไหม
นี่เธอมาที่นี่ได้ยังไงอะฮะ ฉันบอกเธอแล้วไม่ใช่เหรอว่าอย่ามาหาฉันที่บริษัท ดูสารรูปเธอสิเธอไม่อายเนี่ยแต่ฉันอายรู้ไหม
ถ้าฉันไม่มีเรื่องจำเป็นอะไร ฉันก็ไม่มาที่นี่หรอก ฉันโทรไปหาพี่ พี่ก็ไม่รับ ทักไปพี่ก็ไม่ตอบ ตอนนี้แม่ฉันไม่สบาย เข้าโรงพยาบาลอ่ะ ฉันต้องใช้เงิน เงินของฉันก็อยู่ที่พี่หมด ฉันก็เลยต้องมาหาพี่ที่นี่ไง แล้วนี่พี่บอกว่าพี่ไปดูงานที่ต่างจังหวัดไม่ใช่เหรอ พี่โกหกฉันทำไมอ่ะ
เธอฟังนะฉันเนี่ยเป็นแค่แฟนแม่เธอป่วยเนี่ยมันก็เรื่องของแม่เธอไหม
พี่พูดแบบนี้ได้ไงอ่ะ แม่ของฉันก็คือแม่ยายในอนาคตของพี่ไม่ใช่เหรอ
ไร้สาระสิ้นดีอ่ะ ฉันยังไม่เคยแต่งงานเลยส่วนเธอก็เป็นแม่ม่ายลูกติดอ่ะ เราสองคนจะคบกันถึงเมื่อไหร่
เงินเดือนและโบนัสของผู้จัดการคุณเดือนนี้เนี่ย ไม่ต้องโอนให้เขานะ จะโอนให้ใครเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมแจ้งคุณอีกทีนึง
เจ้านายครับ เจ้านายทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ
หุบปากไปเลยนะ นี่เป็นเงิน200,000คุณเอาเป็นค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลแม่คุณก่อนนะ
ขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะ
ทีนี้คุณรู้แล้วใช่ไหมว่าผู้ชายคนนี้เป็นยังไง ว่ากันว่า ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลามันพิสูจน์คน การที่จะแต่งงานกับใครสักคนเนี่ย เราต้องดูที่สันดานของเขา คุณยังจะกล้าฝากชีวิตคุณไว้กับผู้ชายแบบนี้เหรอ คุณคิดได้ตอนนี้ก็ยังไม่สายนะ รีบไปหาแม่คุณเถอะ
เจ้านายครับ
ผมให้เวลาคุณ3 วัน รีบหาเงินไปคืนให้กับเขา
3 วันเองเหรอครับเจ้านาย
แม่ของเขาเนี่ย มีหมอรักษา แต่นิสัยเห็นแก่ตัวของคุณเนี่ยเดี๋ยวผมจะรักษาให้คุณเอง ออกไป